สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ในแมพ Obby Creator นั่นเองนะผมซึ่งเป็นแมพแนว obby ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะผมก็คือกระโดดผ่านด่านไปเรื่อยๆนะผมให้มันแบบได้ด่านที่เยอะที่สุดนะประมาณนั้นนะก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นแมพนี้เป็นครั้งแรกเลยนะซึ่งแมพนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนสนใจเป็นจำนวนมากนะแล้วก็ไลค์ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ dislike ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวก็ยอด visit ตอนนี้ก็114 ล้านแล้วนะครับก็โอเคเราจะไปดูกันนะผมว่าข้างในมันมีอะไรที่น่าสนใจมากไปกว่าแมป obby อื่นหรือไม่นะผมก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในแมป Obby Creator แล้วนะครับผมก็เข้ามาก็จะเป็นเปิดมาจะเป็นชื่อเกมนะผมแล้วก็ Creator นะผม Obby Creator แล้วก็จะมีปุ่ม play ตรงนี้แล้วก็จะมีการสอนอะไรต่างๆนะซึ่งผมไม่สนใจอยู่แล้วนะผมด้นสดอยู่แล้วนะครับโอเค Day 1 ถึง Day 2 1 gem คืออะไรวะfor playing you been อะไรเนี่ยพอ for 1 gem ไม่รู้นะครับก็ไปกันเลยดีกว่านะผมก็มันจะมี edit mode นะผมแล้วก็ switch obby นะผมก็ลอง edit mode แล้วกัน no obby to edit คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เฮ้ยนี่จะเป็นรางเฮ้ยเป็นรางนะผมโอเคเหมือนว่าเขาจะให้เราเนี่ยมาอยู่ที่เดี๋ยวผมขอปิดเพลงแป๊บนึงนะก็จะมีปุ่มปิดเพลงไหมเนี่ย ตรงไหนวะนี่เลยปิดไปเลยนะครับโอเค ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบให้เราสร้างแมป obby นะผมขึ้นมาแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยให้ทุกคนนะผมลองเล่นดูนะครับผมจะมาลองเล่นอันนี้ดูก่อนเลยนะครับนี่เหยียบสีเขียวไม่เป็นไรนะครับก็โอเคผ่านไปอย่างง่ายดายนะผมอันนี้คือง่ายนะผม basic โอ้นี่ไงพอเราเหยียบสีแดงแล้วนะครับผมเราก็จะตายเลยอันนี้น่าจะเป็นผู้สร้าง <laughs> ตกตายเหมือนกันเหรอโอเคมาเหมือนตรงนี้จะเป็นโอ้โหทำไมผมตายวะเหมือนเราเหยียบไปแล้วมันจะหายแบบรวดเร็วมากเลยนะเราต้องไปอย่างรวดเร็วนะครับโอเคปึ๊บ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 ตรงนี้ก็จะเป็นจุด checkpoint นะผมสำหรับสีเขียวๆนะครับโอ้โห <laughs> คืออันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็กระโดดข้ามไปเลยนะครับเป็นไงก็ผมโอ้กำลังขี้โม้เลยว่าผมเป็นเซียน parkour ในเกม Minecraft อยู่แล้วนะครับโอเคโอ้ไม่รอดไม่รอดครับผมอย่างนี้กระโดดไปฟึบฟึบโอ้โหผมต้องทำยังไงวะต้องเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งสินะ โอเค โอเค โอเคโอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> ตายไปคือตรงนี้เป็นแท่งๆอย่างนี้ยากมากนะผมที่เราจะผ่านไปได้อย่างง่ายได้นะครับก็โอเคเราจะค่อยๆไต่ไปโอ้โหตกอีกแล้ว ก็มันจะมีแมป obby ที่พิเศษก็คือให้คนที่เข้ามานะผมสร้าง obby ของตัวเองนะครับสร้างเป็นแมป obby ของตัวเองแล้วให้คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยได้เล่นกันนะครับว่าใครที่จะมีความ creator แบบการทำ obby ที่ค่อนข้างที่จะโหดกว่ากันนะครับ ประมาณนั้นนะครับโอเคฟึบฟึบกระโดดกระโดดโอ้โหนิดเดียวนะครับก็ผมยังไม่รู้เลยว่าถ้าเราขึ้นไปข้างบนสุดมันก็จะมีต่อโอ้โหยังมีต่ออีกเลยโอเคถ้าเราผ่านอันนี้ไม่ได้เราไม่น่าจะกลับได้นะครับหรือเรากลับได้วะแต่ผมจะพยายามทำให้เราผ่านตรงนี้ไปได้นะครับผมเราจะไม่แบบกลับโดยเด็ดขาดนะผมเพราะว่านักสู้ไม่มีวันหยุดสู้นะครับโอ้จบละ <laughs> ผมว่าต้องอีกนานเลยนะครับกว่าผมจะแบบ ผ่านตรงนี้ไปได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวเรากด teleport ดีกว่านะครับโอเค teleport มาตรงนี้เหมือนคนนี้เขาสร้างไว้จะดีมากเลยนะครับทำให้ผมแบบออกสามารถกดออกได้เลยนะครับก็อันนี้ก็โอ้มาดูอันนี้นะครับผมก็จะมีคนกดไลค์31เลยนะก็โอเคเราลองดูนะครับเข้ามาก็จะเป็นสไลด์ คืออะไรวะเดี๋ยวนะโอเคโอเคโอเคโอ้เป็นอะไรสักอย่างนะผมซึ่งไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับโอเคเราจะเดินทางไปที่ obby ต่อไปนะครับอันนี้ก็มีคนกดไลค์12นะครับเข้ามาเหมือนจะเป็นเฮ้ยอะไรครับเนี่ย warp มันอยู่ข้างบนเหรอโอเคโอ้โห โอเคโอเคเราไว้แค่นี้ดีกว่าอันนี้นะผมเหมือนงงๆนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคสร้างโดยคุณอะไรนี่แหละไลค์มี14เลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับก็จะเป็นบันไดขึ้นอย่างนี้นะครับโอเคขึ้นมาก็จะอุ้ยเกือบตก มีที่ให้ไต่นะครับแล้วก็ไปกันเลยโอ้เหยียบสีก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเหยียบตรงนี้ก็ตายนะครับโอเคงั้นเราค่อยๆโอ้โหค่อยๆไปนะครับ ก็ตายอยู่ดีอ่ะโอ้โหเฮ้ยเหมือนมันจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับโอเคเหมือนมีคนเข้า Discord มาแต่เราไม่สนใจนะครับเพราะว่าเราปิดเสียงอยู่ <laughs> โอเคไปต่อฮึบโอ้นิดเดียวนะผมนิดเดียวก็จะถึง checkpoint แล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าเราถึง checkpoint ก็เป็นอันจบสำหรับโอ้ shit อ่ะโอ้โหไม่น่าจบง่ายๆแน่นอนครับผมถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่าโอ้ดูมันดิคือเหมือนมันจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับแต่ถ้าใครเซียนๆก็น่าจะผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับก็ผมไม่เซียนสักเท่าไหร่นะครับโอ้โหจบแล้วพอละ <laughs> พอละเราตายบ่อยเกินไปละเราไปดูของคนอื่นดีกว่านะครับโอ้โหอันนี้เป็นแบบ ใหญ่มากนะผมจะเป็น3อะไรเนี่ยไม่รู้นะครับโอเคกดไลค์38เลยทีเดียวเขาจะให้เราเลือกนะผม เราเลือกอะไรดี Alone เหนือ Alone Toy ไปฝั่งนี้ให้ได้อย่างนั้นเลยใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเขียนว่า A ghost there I need to turn on all the button to open the door เขาต้องการให้เราหาปุ่มที่จะเปิดประตูเหรอนะเดี๋ยวเราลองหาปุ่มดูอู้คืออะไรครับเนี่ยไม่แล้วผีหลอกเมื่อกี้ผีหลอกนะครับ <laughs> โอเคเฮ้ยอันนี้ด่านฝนตกหนักโอ้น่าสนใจแฮะโอ้มีคนกดไลค์ 2,000 เลยนะครับผมเข้ามาผมก็ได้นอนกลิ้งแล้วนะครับโอเคโอเคโอเคเราต้องผ่านไปให้ได้ด่านฝนตกหนักอย่างนั้นเลยมันไม่สามารถทำอะไรพีเวอร์ได้หรอกนะเพราะว่าพีเวอร์นี่เก่งเก่งที่สุดนะครับ โอเค เขาจะให้เราทำอะไรวะ มันเป็นด่านฝนตกหนักอะโอเคเฮ้ยพอเราเดินผ่านมาตรงนี้นะผมมันก็จะ sorry it's not finished มันยังไม่เสร็จนะ โอเคเฮ้ย โอ้ยจะเป็นหิมะนะครับ เป็นหิมะที่กำลัง ไหลลงมาจากภูเขาทำให้เราตกลงไปที่จุดเริ่ม แต่มันคงไม่เกินฝีมือของเราหรอกนะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> เกือบกลับไปที่จุดเริ่มโดยไม่รู้ตัวสินะ โอเค ผมต้องการผ่านด่านนี้ไปให้ได้ แค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าผมนั้นค่อนข้างที่จะเซียนในเรื่องพวกนี้ โอเค ไปแล้วว้าวผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับ ต่อมาคุณชนะแล้วgo to exit คือไปที่ทางออกเลยอย่างนั้นเลย โอเค เหมือนจะจบแค่นี้นะผมสำหรับ ด่านฝนตกหนักอะไรของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีนะผมกดไลค์ให้เลยนะครับ โอเค เราไปดูอันต่อไปดีกว่านะครับ อันนี้เหมือนจะยังไม่เสร็จนะครับ มีแค่นี้ โอเค มีแค่นี้นะครับ ผมไม่สามารถสร้างได้เลยผมไม่สามารถสร้างของตัวเองได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับ เพราะว่าผมต้องเติมหรือเปล่า ผมน่าจะต้องเติมนะครับ เพราะว่าถ้าเติมมันน่าจะสร้างได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมยังจะไม่สร้างของตัวเองนะผมลองไปเล่นของคนอื่นดีกว่านะครับ อันต่อไป อยู่ที่คนนี้คนกดไลค์9เลยอะ imposter เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว หายไปแต่หน้าตาโอ้เหมือนเป็นเพลงอะไรสักอย่างนะครับ ไม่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 เสียงดังเสียงดังนะครับ อันนี้คือสคริปต์ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่คนกดไลค์8,000เลย ลองดูแล้วกันครับ โอเค เฮ้ย อย่างนี้เฮ้ย ดีนะ ดีนะ ผม โอ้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 กำลังว่ามันดี มันดีอยู่นะครับ แต่ผมตายง่ายจังวะ โอเค เราจะไม่ตายง่ายอย่างนั้นอีกนะครับ อันนี้จะเป็นออร่า โอ้โอ้ มันผ่านยังไงวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับEasy easy temp medium ลองไป hard ดิ อันนี้ต้องทำยังไง โอ้ ยากจริงนะครับ ต้องกระโดดไปข้างๆโอ้ ผมรำคาญเพลงแล้วว่ะไปดีกว่า เฮ้ย อันนี้น่าสนใจแฮะทำไมมันสูงขนาดนี้วะทุกคน คนกดไลค์18,000เลย มันเยอะขนาดนั้นเลยเดี๋ยวนะ ปีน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  แล้วก็ไปไหนต่อ เป็นปากัว เราต้องรู้ว่าตรงนี้มันทำอะไรนะครับ มันบอกว่าเขาบอกว่าอะไรวะ ไม่รู้นะครับ ไปอย่างเดียวนะ เห็นแล้ว เห็นทางไปแล้วนะครับ วิ่งอย่างเดียวครับจังหวะนี้ ไม่สนใจอะไรแล้วนะครับ ลองว่ามันจะยากหรือมันจะแบบรู้สึกดีขนาดไหน อึ๊บ อย่างนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆ Minecraft เลยนะครับ โอเค ขึ้นมา โอ้ เฮ้ย อันนั้นมันต้องทำอะไรวะทุกคน มันต้องทำยังไงวะเราถึงจะผ่านไปได้ เดี๋ยวนะขอขึ้นไปใหม่อีกรอบนะครับ ขอขึ้นไปใหม่อีกรอบ เหมือนเมื่อกี้ยังงงๆอยู่ว่ามันสามารถปีนได้หรือไม่นะครับ ตรงนั้น นะครับ โอเค ไป บอกเลยว่ารอบนี้ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ นี่เป็นไงซิกแซกซิกแซกซิกซาสโอเค ปีนได้นะครับ อันนี้ก็เส้นนี้ไม่น่าไว้วางใจนะครับ โอเค สะพานสีขาว สีขาวนีออน เหมือนมันจะเป็นบล็อกล่องหนนะครับ เอาแล้ว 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 เห็นไหมตกมาจุดเริ่มต้นเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นมันสไลด์มาอยู่นะครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวที่จะพาเราไปจุดต่อไปนะครับ ผมคิดว่าไอ้ตัวล่องหนน่ะมันเป็นตรงที่เหยียบได้นะที่จริงมันไม่ใช่ โอ้โห เกือบตกเมื่อกี้ โอเค เอาใหม่ ผมขอลองใหม่แล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ผมไม่พลาด นะครับ อึ๊บ เป็นไง การคำนวณของผม ฟึบ โอเค มาต่อครับผม ต่อกันเลย โห ตรงนี้เลย ทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะ ผมเลยฝึกวิชานินจามาจากวัดเซาหลินแล้ว จะบอกให้ มาต่อมาจะเป็น เขาเขียนว่า easy มัน easy จริงๆเลยเมื่อกี้ มันน่าจะ easy จริงๆแหละ โอเค อ่ะ ต่อมาผมต้องไปที่ไหน ผมต้องขึ้นไปใช่ไหม แล้วผมจะขึ้นได้ไหม โอ้ ขึ้นได้ โอ้ ตกมาตรงจุดเริ่ม เอาละ เอาละ ไม่ใช่ละทุกคน โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแมป Obby Creator นะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นถือว่าเป็นแมปที่ดีนะผมเป็นแมปที่ทำให้แบบคนเล่นเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำแมปที่มันยากแล้วก็ดีนะผมขึ้นมานะผมให้คนอื่นนะผมลองเล่นดูนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมสำหรับแมป Obby Creator ก็คงมีเท่านี้เนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง PREWERTH ด้วยผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ